เห็นข้อนี้แล้วใช่ไหม เห็นข้อนี้แล้วใช่ไหม ให้เวลา 3 วิในการคิดไว้ในใจว่าจะตอบอะไรนะคะ 3 2 1 อ่ะ มีคำตอบในใจแล้วนะ คราวนี้มาดูโจทย์กันค่ะ She always จุดจุดจุด a cup of coffee in the morning ทุกคน ข้อนี้มี keyword ให้ค่ะ keyword คืออะไร keyword คืออะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก พิมพ์กันมา keyword คืออะไร ถูกต้องคือคำว่า always ค่ะ always มันคือ adverb of frequency ของ present simple คราวนี้พอเป็น present simple โครงสร้างประโยคคืออะไร เราต้องคิดในหัวแล้ว เห็น always เป็น present simple โครงสร้างในหัวที่ต้องแบบ pop up ขึ้นมาคือ ประธานบวกกริยาช่องที่ 1 แล้วยังไงต่อล่ะ พอเป็นประธานบวกกริยาช่องที่ 1 ดังนั้นเนี่ย อะไรที่ไม่ใช่ช่องที่ 1 เราตัดทิ้งไปเลยจ้ะ ข้อ C drinking ชึบ ฉันฆ่าแก ต่อไปข้อ D drank ชึบ ฉันฆ่าแก เพราะแกเป็น verb อะไร verb ช่องที่ 2 ดังนั้นเหลือแค่ choice A กับ B ปัญหามันอยู่ตรงนี้ บางคนจำได้ว่า always เนี่ยคือ keyword ของ present simple แต่ไม่รู้ว่าประธานเป็นยังไง เพราะว่าข้อแม้เนี่ย หรือว่าเงื่อนไขแบบตัวที่ต้องดอกใหญ่ ๆ ดอกเท่ากับดอกจันนะคะ ดอกใหญ่ ๆ เนี่ย ว่าแบบมันจะต้องใช้อะไร มันขึ้นอยู่กับประธานจ้ะ present simple นอกจาก verb ที่มันเป็น verb หนึ่งเนี่ย แยกให้ออกว่ามันต้องใช้ verb หนึ่งเท่านั้นใช่ปะ เราต้องแยกให้ออกด้วยว่าประธานเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์เธอ ถ้าใครเรียนกับฉัน ฉันจะมีตารางให้หนึ่งตาราง แล้วก็จะมีตารางฝั่งซ้ายและตารางฝั่งขวาจ้ะ ถ้าตารางฝั่งซ้ายเนี่ย เราจะเรียกมันว่าพหูพจน์ มี I มี you มี we มี they ฝั่งขวา มันคือ he she it เราจะเรียกมันว่าประธานที่เป็นเอกพจน์ คราวนี้เงื่อนไขของ present simple คืออะไร คือประธานบวกกริยาช่องที่ 1 ดอกอีก ดอกอีก มันมีข้อแม้ว่าถ้าประธานเป็นเอกพจน์ กริยาจะต้องเติม s หรือ es คราวนี้เมื่อกี้ที่ป้อนบอกไปมีตารางสองฝั่ง ฝั่งซ้าย I you we they เป็นประธานพหูพจน์ใช่ไหม ฝั่งขวาคือ he she it ซึ่ง he she it เราจะเรียกมันว่า อีเอกพจน์จ้ะ ดังนั้น she อยู่ตารางฝั่งไหนจ๊ะ ฝั่งขวา พอเป็นตารางฝั่งขวาปุ๊บยังไงล่ะ กริยาจะต้องเติม s หรือ es ค่ะ ตอบได้เลยปะ ตึ้งตึ้ง ข้อ B ค่ะ อันนี้คือป้อนวิเคราะห์ให้นะ แต่ถ้าเวลาคุณไปทำข้อสอบจริง แค่นี้เลย เห็น always ปุ๊บรู้แล้ว ต้องมองหา verb ช่องที่ 1 ไม่ใช่ตัดทิ้ง ตัด C ทิ้ง ตัด D ทิ้ง ประธานเป็น she ตารางฝั่งขวา ต้องเติม s หรือ es ที่กริยา ตอบได้แล้วค่ะ B drinks.
คุณจะทำข้อสอบได้ภายในแบบ 3 วินาที นอกจากตอบถูกแล้วก็ตอบทันเธอ ซึ่งไอการตอบถูกและตอบทันเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญมาก เพราะต่อให้เราตอบถูกแต่เราทำไม่ทันมันก็ไม่ได้ปะ มันก็ไม่ผ่านปะ ดังนั้นถ้าใครอยากสอบผ่านแล้วมาเรียนกับเราเถอะ เรามีเทคนิคให้เยอะมาก เห็นคำนี้แล้วตอบคำนี้ เห็นคำนั้นแล้วตอบคำนั้นนะ คอร์สเราราคาไม่แพง 990 บาทเท่านั้นนะ รับรองผลด้วย มาเรียน